กาดขาวปีป้าน้องก็เสร็จแล้วนะคะป้าน้อง เอ่อทำน้ำพริกซีฟู้ดจิ้มค่ะ เวลาจะกินเราก็ใช้มีดตัดแบ่งใส่ถ้วยเล็กนะคะ มากินกันนะคะ อันนี้มานะคะ ป้าน้องก็เอาล้างน้ำอันนี้เขาตัดหัวออก ให้ค่ะ ป้าน้องก็เอาล้างน้ำ น้อยๆสักสองน้ำแล้วเดี๋ยวเอาเกลือ ทาทานิดหน่อยนะคะแล้วหมักไว้สักสองนาทีแล้วก็ล้างน้ำออกค่ะ เอาเกลือทาทา หมักไว้สักสองนาทีค่ะ เกลือทาข้างนอกแล้ว แล้ว ล้วงเข้าไปในท้องด้วยนะคะหมักสัก สองนาทีค่ะแล้วก็ล้างน้ำ
ป้าน้องก็เอาน้ำส้มสายชูราดค่ะ
ราด แล้วก็ หมักทิ้งไว้สักสองนาทีนะคะ ก็จะเอาน้ำส้มสายชูใส่ไปในท้องก็ด้วยค่ะ แล้วก็ หมักทิ้งไว้สักสองนาทีค่ะแล้วก็กลับด้าน เดี๋ยวล้างออกนะคะ นี่ค่ะป้าน้องก็จะเอาน้ำส้มสายชู ราดลงไปหน่อยนะคะเดี๋ยวพลิกด้าน พลิกด้านแล้วสักพักหนึ่งก็เอาน้ำส้มเนี่ยค่ะกรอกไปในท้องเขา นะคะ กรอกไปในท้องเขาเพื่อจะล้างกลิ่นคาวทั้งหมดอะค่ะ แล้วปลามันจะไม่คาวนะคะป้าน้องก็จะเอามีดเนี่ย เฉือนข้างๆแล้วพยายามให้แนบก้างนะคะ เนี่ยเลื่อยเข้าออก นะคะพยายามให้เนื้อติดกระดูกน้อยที่สุดนะคะหั่นชิ้นประมาณหนึ่งเซนนะคะอย่าให้บางเกินไปนะคะ
ให้เป็นชิ้น
เดี๋ยวเขาจะเละเวลาเอาไปนึ่งป้าน้องจะไป ไป ยัดไส้ในผักกาดขาวปลีค่ะพยายามเลื่อย
ก็พยายาม
ให้เนื้อติดกระดูกน้อยที่สุดนะคะเดี๋ยวหั่นประมาณหนึ่งเซนบางๆค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปหมัก เอ่อ ไปหมักแป้ง แป้งมัน กับน้ำส้มแอปเปิ้ลค่ะ แล้วเขาจะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ กระดูกก็เก็บไว้ค่ะไว้ต้มน้ำซุปแป้งมันสำปะหลังนะคะ ป้าน้องก็จะเอามาโรยๆค่ะ โรยๆปะกระดูกปลาและเนื้อปลานะคะ แล้วก็ใส่ เปิ้ลเอ้ย ป้าน้องก็คลุกแป้งมัน แล้วก็น้ำส้ม แอปเปิ้ลนะคะ แล้วก็ หมักไว้สักพัก พลิกไปพลิกมาเนื้อปลาก็เหมือนกันนะคะ ป้าน้องก็จะหมักไว้ เขาจะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ พรุ่งนี้ป้าน้องถึงจะเอาไปนึ่งที่บ้านลูกสาวนะคะ
ปีนะ
เขาก็จะห่อกันเป็นชั้นๆ ตอนนี้ เราต้องล้างให้ดีค่ะ เพราะเขาจะอมน้ำยาฆ่าแมลงไว้ แบบกะหล่ำปีอะค่ะ ฉะนั้นป้าน้องเดี๋ยวก็เนี่ยป้าน้องก็จะผ่าครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใช้ครึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วเดี๋ยวป้าน้องจะต้องล้างอย่างดีเลยนะคะ ป้าน้องก็จะไปเก็บมาจากต้น แล้วล้างน้ำทิ้งสักสองน้ำนะคะ ล้างฝุ่นล้างเผื่อมีขี้นกอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เอาน้ำใส่ สัก เอ่อ สองถ้วยก็ได้ ก็ดูผักอะนะคะ แล้วก็ขยำขยำ เดี๋ยวมากรอง
ป้าน้องก็ผ่า เขาเขาจะฉีดยานะคะ ป้าน้องก็ผ่า แล้วก็ขยายขยายเขา ก็ล้าง น้ำเปล่าเนี่ยค่ะ ทิ้ง สักสองน้ำนะคะ ไม่ต้องน้ำเยอะนะคะ ผักกาดขาวปีเนี่ย นี่เราก็เอาใบยะนางที่คั้นไว้นะคะ กรอง ขยำน้ำนะคะ เอาใบยะนางที่ขยำน้ำไว้นะคะ กรองลงไปนะคะ กรองลงไป น้ำเขาก็จะออกมาค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ สัก เนี่ยป้าน้องก็พยายามขยายกลีบ เขาออกนะคะ ยาที่เขาอยู่ในนั้นก็จะได้แทรกออกมาค่ะ
แช่ทิ้งไว้สัก สามถึงห้า นาทีนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้ง แล้วก็เอาน้ำใส่ราดไปก็แช่อีกสักสองนาทีค่ะ แล้วก็พลิกไปพลิกมาล้างนะ พยายามกระแทก เขามียาเขาจะได้ออกค่ะเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปเก็บไว้นะคะ ผึ่งให้แห้งค่ะ สองเขาก็ยังมีน้ำใบลังจืดอยู่นะคะ เขียวๆค่ะ เราก็ไปผึ่งไว้ให้แห้งค่ะ พรุ่งนี้จะใช้ เราก็เอาหมูเอาปลายัดไส้ค่ะ
น้องก็จะเทน้ำส้มที่หมักไว้ หมักไว้สักสิบนาทีนะคะ แล้วป้าน้องก็คลุกน้ำมันหอย นะคะ ก็มีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว เอ่อ น้ำมันมะกอก น้ำมันงาค่ะ เดี๋ยวจะใส่พริกไทยหน่อยนะคะ เนี่ยคลุกแล้วหมักไว้ค่ะ ป้าน้องก็พยายามจะเพิ่มไขมันดีนะคะ เนี่ย ก็เพิ่มน้ำมันมะกอก น้ำมันงา คลุกไปค่ะ ก้าง เอ้ย ก้างมันก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยก็โรยพริกไทย ใส่แป้งหมักไว้นะคะ เวลาไปต้มมันจะได้ไม่จืดค่ะ ก็ใส่ น้ำมันมะกอกหน่อย น้ำมันงานิดนึงค่ะ เขาจะได้หอมนะคะ ค่ะ แล้วก็หมักไว้ นะคะ ก็หมักไว้ ราดนะคะ ยายล้างไว้เสร็จ ยายก็จะเอาเนี่ยค่ะ เอาเนื้อปลาใส่ข้างใน เนื้อหมู กะหล่ำปีม่วง แครอทนะคะ แต่ละชั้น เนี่ยค่ะ ก็จะมีเนื้อหมู เนื้อปลา แครอท กะหล่ำปีม่วงนะคะ สับชั้นกันไป แล้วเดี๋ยวไปนึ่ง ตอนจะนึ่งเนี่ย ก็เอากระดูกปลาต้มน้ำซุปแล้วก็ราดค่ะ เสียดายจานเขาไม่ลึกนะคะ นึ่งเขาก็ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะมีเนื้อหมู เนื้อปลา กะหล่ำปี แครอทนะคะ ใส่เป็นชั้นๆ แหวกใส่ไปค่ะ อันนี้ป้าน้องล้างมาอย่างดีนะคะ แล้วเดี๋ยวไปนึ่ง
ก็จะมานึ่ง เป็นแกงจืดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอากระดูกปลาเนี่ย ต้มน้ำซุปไว้นะคะ ที่ป้าน้องหมักไว้เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาน้ำซุปใส่ เอาเนื้อปลาใส่แกงจืดนะคะ
เอ่อ ผักกาด ปลีสอดไส้ด้วยปลาและหมูนะคะ เอ่อ ป้าน้องทำไว้แล้วก็นึ่งประมาณสิบนาทีพอค่ะ ก็สุกแล้วเราก็ชิมนะคะ เมื่อกี้จืดไปนิดก็เติมซีอิ๊วขาวไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เอาไว้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
กินก็ตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็เอาน้ำ จิ้มซีฟู้ดนะคะราด นะคะ มากินกับป้าน้องนะคะกะหล่ำปีสอด เอ้ยผักกาดขาวปีสอดไส้ค่ะ